Yeah, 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 yeah. What's up, everyone? Welcome to D J Ten Smith Channel. Yeah. สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ten Cave House of Toys. Hello there. ฮ่าขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่episode นะครับผม Lola Droid นั่นเองจาก Obi-Wan Kenobi Series Star Wars เดินทางมาถึงแล้วนะครับผมกับ Hasbro Lola ห้าสิบเก้า นั่นคือรหัส droid ของเขาชื่อเล่นก็คือ Lola ถ้าใครได้ดูซีรีส์ Obi-Wan Kenobi ทาง Disney Plus ก็จะเห็นน้อง Lola เนี่ยอยู่กับ Princess Leia ของเรานะครับ นอกจากพวกหมวกพวก lightsaber นะที่เป็น prop จาก Star Wars แล้ว Droid ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบนะ มี บี บี แปด มี อาร์ ทู ดี ทู มี ดี โอ นะครับ แล้วก็นี่เป็นตัวที่ สี่ แล้วที่เป็นเหมือนว่าบังคับได้รีโมทเป็นหุ่นยนต์น่ะความรู้สึกมันก็ฟินเวลาเล่นเหมือนเราได้เป็นแบบ อยู่ใน Star Wars แล้วมี droid เป็นเพื่อนเราอะนะครับผม droid เนี่ยก็เป็นอีก character หนึ่งที่สำคัญมากใน Star Wars นะ มีทุกเรื่องทุกภาค ไม่ว่าจะเป็นทั้งหนังทั้งแอนิเมชันนะ มีรหัสเยอะแยะ droid มีเยอะมากๆนะครับ แล้วทุกฝั่งก็ใช้หมดไม่ว่าจะเป็น Empire Jedi Rebels ทุกคนต้องมี droid นะสำคัญมากในจักรวาล Star Wars นะ ตอนนี้ lola อยู่ไหน อ่ะ บินลงมาเลย lola นี่เลยครับผม lola ห้าสิบเก้า นะครับผมจาก Hasbro นั่นเองนะเขาใช้ชื่อมันว่า Animatronic เออ Animation แต่เป็น Animation ผสมกับ Electronic Animatronic เท่เลยเท่เลยนะครับ มันจะมี สอง เวอร์ชันนะ เวลาสั่งยาสั่งผิดนะครับผมนะจะมีกล่องเล็กกับกล่องใหญ่ราคาจะต่างกันดูง่ายๆเลย กล่องเล็กเนี่ยจะอยู่ประมาณ สามสิบห้า เหรียญส่วนกล่องใหญ่อยู่ แปดสิบห้า เหรียญบวก tax ภาษีก็จะตกเกือบร้อยเหรียญนะ ก็เกือบจะ สี่พัน บาทนะ แล้วแต่ค่าเงินดอลลาร์ตอนที่ซื้อนะครับ แล้วก็บวกค่าชิปปิ้งภาษีนำเข้าอะไรอีก ถ้ากดสั่งเองเนี่ย บอกเลย Amazon เนี่ยคำนวณแล้วจะตกอยู่ประมาณ ห้าพัน บาท แต่ผมมีร้านประจำนะที่เขานำเข้า Hasbro Mattel ของเล่นเจ๋งๆเนี่ย เข้ามาอยู่แล้ว ชื่อร้านนะไม่มี มีแต่ชื่อ Facebook เลยเขาจะโพสต์ขายบน Facebook เขาตลอดเวลาว่าของเข้ามาใหม่นู่นนั่นนี่นะ ทุกคนก็จะเรียกว่าร้านคุณวินนะคุณวิน เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ Facebook คุณวินไว้ที่ description ข้างล่าง ใครสนใจก็ทักไปหาคุณวิน คุณวินกดสั่งมาให้ผมได้ในราคาเบ็ดเสร็จรวมส่งภาษีแล้วอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทครับสำหรับกล่องนี้ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดรอบๆกล่องกันก่อนแล้วก็มาแกะเล่นกันเลยกับเจ้า lola กล่องของเจ้า lola ขนาดประมาณ สามสิบคูณสามสิบ เซนติเมตรนะครับ ข้างหน้าบอกเอาไว้ว่า สี่ บวกนะ สี่ ขวบขึ้นไปก็เล่นได้แล้วนะครับ ชัดเจน Star Wars Obi-Wan Kenobi นะครับ Lola ห้าสิบเก้า Animatronic Edition แล้วก็มีเนี่ยบอกเลยว่าทำอะไรได้บ้างนะ มี สาม โหมด มีกางปีก แต่เขาบอกว่านี่คือหูของเขานะ หูของ lola สอง มีแบบขาตั้ง แล้วก็สามเนี่ยสามารถจับออกมาจากขาตั้งได้ แต่ไม่น่าจะบินได้เหมือนในซีรีส์นะครับ เจ๋งเลย ใช้ถ่าน สอง เอ สี่ ก้อนนะครับ แล้วก็ทำเป็นเหมือนฝาเปิดมาข้างหน้าให้เห็น lola เลยอยู่ข้างในนะ เราก็จะเห็นและน้อง lola ใสๆอยู่ด้านในเนี่ยสามารถนะครับจับเล่นได้ด้วยนะ ไม่ได้มีพลาสติกปิดเอาไว้นะ แต่เดี๋ยวเราค่อยมาแกะกัน มีไฟ มีเสียงนะครับ เสียงแบบเหมือนว่าน้องบินได้ และตั้งบนขาตั้งเนี่ยเหมือนมันจะโยกโยกไปมาเล่นได้ด้วยนะ เป็น hover mode นะครับ เท่มาก เท่มากนะ แล้วก็ด้านหลังก็จะบอกว่าเนี่ยมี สี่สิบห้า plus light and sound แล้วก็ movement combinations นะ ทั้งไฟทั้งเสียงแล้วก็การขยับตัวรวมกันถึง สี่สิบห้า กว่าบวกเนี่ย อือหือ เยอะมากๆ เดี๋ยวมาลองดูกัน มี touch to activate นะครับ ใช้การกดปุ่มเพื่อ activate เปิดน้อง lola นะครับ ข้างล่างนี่เขาเรียกว่าปากนะ มีตา มีหูนะครับ ขาดอะไร ขาดจมูก น้องไม่มีจมูก ฮ่า อืม ก็เจ๋งเลย แล้วก็บอกว่ามีขาตั้งที่เป็นแบบใสกับขาตั้งที่เป็นแบบขาเหรอ ให้สองอันเลย ว้าว เจ๋งเลยนะครับ เท่มากๆ อ่ะ เดี๋ยวไปแกะดูกันเลยครับ มาครับแกะกันเลยครับผม Hasbro นะก็เป็นอีกหนึ่งค่ายโปรดเลยนะ ผมก็สะสมของทั้ง Star Wars ทั้ง Marvel นะเขาผลิตออกมาเยอะเลยลายที่เป็นเหมือนเนี่ยอารมณ์เป็น prop replica นะขนาดสเกลก็คือ หนึ่งต่อหนึ่ง อันนี้ก็น่าจะใกล้เคียง หนึ่งต่อหนึ่ง นะ เพราะว่าในหนังก็น้อง lola ถือไม่ได้ใหญ่มากนะครับ อ่ะ มา ฟุฟ ออกมาเล่นกันดีกว่า lola สไลด์ออกมาแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เรียบร้อยไป น้องก็ถูกบรรจุอยู่มาในนี้เลย แล้วก็มีคู่มือมาให้แบบนี้นะครับผมได้ใช้แน่ได้ดูแน่คู่มืองานนี้ของใหม่นะ น่าจะมีลูกเล่นอะไรที่เราไม่เคยเล่นมาก่อน ขาตั้งนี่เลยเป็นขา droid แต่ถ้าเกิดในซีรีส์น้องไม่มีขานะเออน้องบินได้ แล้วก็นี่เลยขาตั้งแบบใส ถ้าเขาทำให้มันบินได้เนี่ยคือโคตรเจ๋งเลยนะ แต่ราคาก็คงจะโคตรแพง นี่เลยครับ ขาตั้งแบบใส มีปั๊มโลโก้ Star Wars มาด้วย อ่ะ แล้วก็มีเป็น plate มาอีกอันนึงด้วยเหรอ เหมือนจะ อ๋อ แยกกัน อ่า อันนี้เป็นขาตั้งของขา อันนี้ นี่เลยครับ ก็กดลงไปแบบนี้ อ่ะ ได้ขาตั้งสองอันเรียบร้อย แล้วก็น้อง lola แค่นี้เอง ออกมาเลย ฮู้น้ำหนักไม่ใช่เบานะ มีน้ำหนักนะครับ มีน้ำหนักเลย อารมณ์ตอนนี้จับกลมๆ ถ้าเกิดใครทันนะ เครื่องเล่น ซี ดี อ่ะ เออ เป็นซาวเบลซีดีอ่ะ เออ ไว้ฟังเพลงเสียบหูฟัง ใช่เลย เออ นี่ ว้า สี สีก่อนเลย คล้ายๆนะ เหมือนเลยนะ แดงตัดกับขาว และข้างล่างก็เป็นสีเงิน นี่ สวยงาม สวยงาม droid จิ๋ว ขนาดน่าจะหนึ่งต่อหนึ่งแหละ เนี่ยเลย เออ นะ เจ๋ง ลองขยับเล่นกันนะฮะ เนี่ยก็บีบมัน เนี่ยเหมือนแฮมเบอร์เกอร์ <laughs> เขาบอกว่าตรงนี้ก็คือปากของ lola นี่คือตา และข้างหลังเนี่ยก็คือเป็นหูนะ นี่ไง คว่ำออกมาหูก็กางออก นี่เลย แล้วก็มี antenna เสาอากาศอยู่ตรงนี้นิดนึง อ่ะ น่ารักดีนะ เป็น droid แบบว่าช่วยนะ Princess Leia กับ obi wan ได้ด้วยนะ ตัวแค่นี้แต่ก็มีความสามารถเยอะเหมือนกันนะครับ คราวนี้ใส่ถ่าน Hasbro ชอบทำแบบสกรู ต้องขันสกรูเปิดฝาใส่ถ่านละ นี่แหละมันจะมีสกรูอยู่ข้างใต้ สามอันนะครับ น็อตสามตัว เราก็จะขันฝามันออกมา มาถึงก็ได้อารมณ์อ่ะ เหมือนเราซ่อม droid เออ เปิดได้เลย ให้ได้ลองแบบนี้ ก็เจ๋งดี แต่มันจะเหนื่อยตอนที่จะต้องเอาถ่านเข้าถ่านออกนี่แหละนะครับ อย่างที่บอกตลอดเวลาของเล่นอะไรที่ใส่ถ่านแล้วเราไม่ได้เล่น เอาถ่านออกอย่าแช่เอาไว้นะ เดี๋ยวถ่านมันเสื่อมและของเล่นมันก็จะพังด้วย นี่เลยเปิดฝาออกมาเรียบร้อยนะครับ เป็นพลาสติกนะ วัสดุของ lola เนี่ยทั้งตัว แล้วก็อยู่ข้างในเป็นช่องใส่ถ่าน สี่ก้อนแบ่งเป็นสองฝั่งซ้ายขวา สอง เอ มีอยู่แล้ว สอง เอ อ่ะ ปึ๊บ แล้วมี power ไหมเนี่ย สวิตช์เปิดปิด on off ไม่มีเสียงติดเลยเมื่อกี้ใส่ถ่านเข้าไปสี่ก้อน ร้องเลย lola แล้วก็ขันปิดฝาให้แน่นนะครับ เอาละคราวนี้เขาบอกว่าให้ลองนี่เลย วางที่ขาก่อน step แรก กดเข้าไปได้เลยเหรอ เฮ้ยน้องมันไฟติดแล้วเว้ยมันตื่นแล้ว เฮ้ยจะจะจะดิ้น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 ใหญ่เลยใจเย็นๆ lola ใจเย็นๆนะ lola ใจเย็นๆ ใจเย็นๆนะจ๊ะนี่ไงอ่าลงไปแล้ว lola เฮ้ยเขาบอกว่ามันมี ในรูปคู่มืออ่ะมันมีเสียงด้วยนะ ได้ยินเสียงแล้วมันตอบสนองเออได้ยิน นี่แหละ lola lola บอก นี่ไง เสร็จแล้ว เขาบอกว่าให้ลองเปลี่ยนขาตั้งใส่เป็นแบบขาใสๆ lola เหมือนมันก็เหมือนกันนะอืม มันก็ขยับพูดไปเรื่อย แล้วก็มีทัชเซนเซอร์ตรงไหนอะ คือแตะตรงกลางเนี้ย เออ มันก็ร้องไปเรื่อยของมันอะตามที่แบบโหจะไปนั่งนับว่าสี่สิบห้าอย่างก็ คิดไม่ออกเหมือนกันแล้วเราก็ถือเล่นได้แบบนี้ สามโหมด อ่าตอนนี้เสียงมันเหมือนว่ามันบินอยู่ นะ อืม อ๋อ ถ้าเราไม่ได้อยู่บนขาตั้งปีกมันจะไม่เปิดขึ้น เออ เนี่ยพยายามทำให้ปีกมันเปิดขึ้นปีกมันไม่เปิดขึ้น แต่ถ้าเราใส่ขาตั้งอ่ะ ปีกจะเปิดขึ้น เฮ้ย มันมีเซ็นเซอร์ตั้งได้ขนาดนี้เลยเหรอ นะ แต่ เนี่ย ตามในรูปเลยครับ <coughs> หนึ่ง สอง สาม step นะ step ที่สาม ถ้าเราจับมือมันปีกจะไม่เปิดขึ้น อ่า แค่นี้เลย หมดแล้วลูกเล่น <laughs> แต่มันน่ารัก เพราะว่ามันเหมือนในซีรีส์นะครับ ก็เป็น droid นะ ในหนังก็ไม่ได้แบบ โอ้โห มันมีแบบอารมณ์แบบว่าไปเชื่อมนู่นนั่นนี่อะไรที่เขาทำได้ แต่มันไม่ได้มีฟังก์ชันแบบนั้นออกมากับของเล่น เออ ก็หมดแล้วลูกเล่น สี่พันห้าร้อย จบ <laughs> ก็แค่นี้เลยครับผมกับน้อง lola นะครับผม น่ารัก น่ารัก น่ารักนะครับผม ก็ใครอยากได้ก็ลองไปจัดดูตามลายแทงที่บอกนะ แล้วก็ใครยังไม่เคยดูซีรีส์ OBI-WAN KENOBI ก็ดูได้ทาง Disney Plus จะได้รู้ว่าไอ้เจ้าน้อง lola เนี่ย ในซีรีส์มันน่ารักขนาดไหน ทำไมถึงต้องเก็บมันมาสะสมด้วยนะครับผม อ่ะ แฟนๆ Star Wars ยังมีของเข้ามาให้ดูกันอีกเรื่อยๆ แน่นอนนะครับผมใครชอบนะก็รอติดตามได้เลยที่ ten cave House of Toys ไปละวันนี้ May the Force be with you.